บอสพอลผู้บริหารของ ดิไอคอน กรุ๊ป นะคะสะอื้นไห้กลางรายการโหนกระแสค่ะ หลังจากที่คุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะ ได้มีการเชิญมาออกรายการ และถือว่าเป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกกับทางผู้เสียหายค่ะ ซึ่งทางบอสพอลได้มีการบอกนะคะว่าตนเองนั้นกลัวแล้วก็ไม่อยากที่จะมาออกรายการเนาะนะคะ แต่ก็บอกด้วยนะคะว่ารู้สึกแสดงความเสียใจนะคะกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นผู้เสียหายจากการขายตรงนะคะ หรือว่าเป็นผู้เสียหายจากบริษัทของตัวเองก็คือ ดิไอคอน กรุ๊ป ค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะทางบอสพอลได้มีการบอกด้วยนะคะ ว่าตนเองนั้นรู้สึกเสียใจมากที่มีผู้เสียหายถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ต่อจากนี้ก็จะมีการเยียวยาค่ะพร้อมรับผิดชอบค่ะ โดยจะมีการรับผิดชอบให้เหมาะสมที่สุดสำหรับทุกคนค่ะ และก็บอกด้วยนะคะว่ากลุ่มไหนเสียหายมากเสียหายน้อย ก็จะต้องมีการไปเร่งตรวจสอบก่อนนะคะ ส่วนกลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มผู้เสียหายมากตรงจุดนี้ก็จะมีการเร่งเยียวยาต่อไปค่ะพร้อมกันนี้นะคะ บอสพอยังมีการตัดพ้อด้วยนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะตนเองนั้นจะเยียวยาอย่างถึงที่สุดเลยทีเดียวนะคะ จนกว่าจะไม่มีเงินสักบาทค่ะ แต่ถ้าเงินหมดก็จะมีการไปทำงานนะคะ แล้วก็จะหามาคืนผู้เสียหายให้ได้ครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงของรายการนะคะบอสพอเนี่ยถือว่าร้องไห้อย่างหนักมากๆเลยทีเดียวนะคะ และมีการตัดพ้อด้วย โดยบอกว่าตนเองนั้นยอมแพ้ตั้งแต่ที่จะมาออกรายการของคุณหนุ่มกรรชัยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ตนเองสู้อยู่กับอะไรค่ะ และบอกด้วยค่ะว่าตัวเองนั้นก็เชื่อคำสอนของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ที่บอกว่าให้ยอมรับความจริงค่ะ แต่เมื่อพูดความจริงออกไปแล้วยังไงก็เลวอยู่ดีค่ะแต่ถึงยังไงก็ตามนะคะ แม้ว่าจะไม่พร้อมที่จะออกรายการ แต่ก็พร้อมที่จะออกมาชี้แจงในเรื่องดังกล่าวค่ะ